มันเป็นเรื่องสำคัญ ที่ผมจะเลิก สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fit Food Travel Money นะครับ วันนี้ผมก็ มีเรื่องจะมาแจ้งทุกคนนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ ช่วงเนี้ย มันเป็นช่วงม หก นะครับ เอ่อ เวลาทำคลิปมันก็น้อยลงนะครับ ก็ เอาตรงๆก็คือแทบจะไม่มีเวลาว่างเลยครับ เอ่อ การบ้านม หก ก็เยอะมาก เพราะมันเป็นเทอมหนึ่งนะครับ มันก็เลยเยอะ เพราะว่าอาจารย์เขาจะเอางานอะจากเทอมสองอะมาไว้ในเทอมหนึ่งเกือบทั้งหมด เพื่อให้เราได้คะแนนตอนเทอมสองนะ ก็ ทั้งเรื่องจะต้องสอบเข้ามหาลัยเลือกคณะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ปวดหัวพอสมควรนะครับ ก็ เรียนพิเศษ สัปดาห์หนึ่งก็แบบ เรียน ทุกวัน ก็คือแบบ เอ่อ ทั้ง เคมี อังกฤษ คณิต ฟิสิกส์ ชีวะนะครับ ตอนนี้ โอ้โห แน่นไปหมดเลย ก็ แต่ละวันเราก็ใช้เวลากับการเรียนพิเศษเยอะมาก เราใช้เวลา ในการเรียนพิเศษอ่ะเป็นช่วงเลิกเรียนนะ เราก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลย ช่วงนี้ก็อาจจะ บวมๆหน่อยนะทุกคน อ้วนก็ว่าได้เลยครับ เพราะไม่ได้ออกกำลังกายเลย เรียนอย่างเดียว แค่เรียนก็ไม่มีเวลาทำอะไรแล้วทุกคน คือกลับมาบ้านต้องทำการบ้าน แทบจะมีงานตลอดนะ เพราะว่า ด้วยความที่ว่า เอ่อ งานจากเทอมสองมาอยู่ในเทอมแรกด้วย ตอนนี้ขนาดครูยังไม่สั่งรักการอ่านนะครับ แต่ถ้าครูสั่งก็คือปีหนึ่งเขาจะเขียนกันสี่สิบหน้านะ แต่ว่า มหก อาจารย์ลดให้ แต่ว่าต้องมาทำในเทอมเดียว ก็คือเป็นสามสิบหน้ารวด ทุกทีเขาจะแบ่งเป็นยี่สิบ ยี่สิบนะ อันนี้ สามสิบหน้ารวดเลย ก็ เขียนเพื่อเอาคะแนนแหละทุกคน แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ ผมว่ารักการอ่าน อ่า เป็นการฝึกเขียน ความอดทนหรือเปล่า คือเขียน คิดว่าหน้าหนึ่งนะ ประมาณสิบบรรทัด ถ้าเราทำสามสิบหน้าก็สามร้อยบรรทัด ใช้เวลาทำ อ่ะ ไม่ขี้เกียจนะทุกคน แบบขยันมากๆ คิดว่าหน้าละสิบนาที ก็น่าจะเสร็จ ส่วน ขี้เกียจหน่อย ก็คือ เอ่อ ชั่วโมงละ สองหน้านะครับ แล้วก็ ขี้เกียจไปเลยก็ชั่วโมงละหน้า แต่ว่าเอาเอาตรงนะ มันก็วัดกันไม่ได้หรอกว่าขี้เกียจหรือไม่ขี้เกียจนะครับ ก็ มันอยู่ที่ ตัวเราด้วยแหละ แล้วมันก็ปวดมือนะทุกคน การที่เราเขียนนานๆไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่อง ที่ดีนะ มันปวดมือ เวลาทำงานเยอะๆ มันเป็นงานเขียนไง เราเขียนเขียนเขียนมันก็ปวดมือ ก็นี่ก็คือสาเหตุหนึ่งที่งานมันค่อนข้างเสร็จช้า เพราะว่าอาการปวดนะครับ ก็ พยายามอย่าเขียนเยอะกันนะครับทุกคน ถ้าถ้าเรามีเวลาพอใช่ไหม เราควรจะค่อยๆทำไปนะครับ ไม่ใช่แบบ อ่าเรารู้ว่ามีเวลาแล้วไปอัดช่วงท้าย ผมไม่แนะนำนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้งานนะ แต่ว่าผมก็ พยายามจะทำตอนต้นให้เสร็จเลย แต่ว่า คำเอ่อเวลาผมแนะนำก็ค่อยๆทำไปก็ได้ครับ ถ้า ไม่รีบส่ง เพราะว่าการที่เราเขียนมากๆ มันอาจจะ เขาเรียกว่านิ้วล็อกได้นะครับ บางที อ่ะ พอพูดถึงเรื่องพวกนี้ไปแล้ว มันก็มีเรื่องพวกเรื่องสำคัญต่างๆครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาไว้พูดกันตอนท้ายคลิปนะครับ ก็ก่อนอื่นเราจะมาบอกกันว่าเรามีเพจ อยู่แล้วก็คือ ถ้าเกิดใคร ใคร กดไปช่วงประวัติ ประวัติของช่องอ่ะ มันก็น่าจะมีลิงก์ให้กดเข้าไปใน เอ่อ Facebook หรือเพจนะครับ ก็อันนั้นก็คือเพจหลักเรานะ Fit Food Travel Money นะครับ เขียนไปได้นะครับทุกคน ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิป เอ่อ ในเพจอาจจะลงคลิปพวกนี้แหละ แต่ว่าอาจจะลงช้ากว่านะ ไม่ค่อยมีเวลา ก็ ส่วนเรามีเพจใหม่นะครับ ชื่อว่า คณิตศาสตร์ศึกษานะ ก็ ฝากทุกคนเข้าไปกดติดตามด้วยนะ เราจะมี คือมันเป็นการอ่านหนังสืออีกแบบหนึ่งนะ โดยที่ผมจะเป็นการสอนเกี่ยวกับข้อสอบเน็ตแซด กับข้อสอบต่างๆนะ ก็ผมอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ว่า อันที่ผมเลือก ไปสอนมันก็คือข้อสอบ น่าจะข้อสอบเน็ตแซดนะครับ ที่ผมสามารถสอนได้ พวกข้อสอบแพทหรือว่าข้อสอบสามัญอันนี้ ผมอาจจะไม่ได้สอนนะครับ เพราะว่า ตัวผมก็ยัง อธิบาย ไปได้ไม่ดีขนาดนั้น เพราะว่ามันเป็นข้อสอบที่ค่อนข้างยากครับ ก็เลย บางทีผมเข้าใจแต่ผมอธิบายด้วยคำพูดไม่ได้นะครับ ก็เลยเลือกที่จะไม่สอนพวกข้อสอบแพท ข้อสอบสามัญ พวก ที แก ที แพด นะครับ ก็ เราก็จะสอนพวกเน็ตแซนนะครับ ก็มันก็จะมี อาจจะช่วงประมาณ ช่วงประมาณคลิปคลิปนี้ลงหรือเปล่า ผมไม่ชัวร์นะ ว่าคลิปนี้จะลง อาจจะหลังคลิปนี้ก็ได้มั้ง แต่มันช่วงอยู่กรกฎาผมไม่ชัวร์ว่าคลิปนี้จะลงช่วง ปลายมิถุนาหรือ เอ้ย ปลายมิถุนาหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกที แต่ว่าก็ฝากไปกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพจคณิตศาสตร์ศึกษานะครับ ก็ผมเป็นคนทำเองนะครับ ก็เราจะมีการไลฟ์สอนนะครับ ก็อาจจะมีสอนเพื่อนในกลุ่มนะครับ แต่ว่า ไม่รู้ว่าจะใช้ในรูปแบบไหนนะครับ ก็ สามารถ ทักถามกันได้นะครับ อาจจะ แบบมีการบ้านถามได้นะ แต่ว่าผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ ก็อันไหนพอช่วยได้ก็จะช่วยนะครับ ถ้ามีเวลานะครับ อ่า และเรื่องที่ผม จะมาบอกกับทุกคนมันก็ อาจจะน่าเศร้าอยู่นะครับ ก็คือ มันเป็นเรื่องสำคัญ ที่ผมจะเลิก เอาคลิป มาใส่ท้ายคลิปนะครับ ว่าคลิปต่อไปมันจะเป็นอะไร เพราะว่า เอ่อ ด้วยความที่ว่า บางคลิปเราทำออกมาดี แต่บางคลิปเราทำออกมาไม่ดีนะครับ เราก็เลย คือก่อนตัดอะเราก็ไม่ไม่รู้ขนาดนั้นนะ ว่าคลิปต่อไปมันจะดีหรือเปล่า แต่ว่าเช่นคลิปนี้นะครับ ก็คือ ผมได้ได้ทำตัวอย่างคลิปไว้แล้ว แล้วแทนที่มันจะเป็นอีกคลิปหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นคลิปนี้ คือ ผมตัดมันออกไปนะครับ เพราะว่าผมมองว่าคุณภาพคลิปมันไม่ถึงนะครับ ผมก็เลยอยากทำคลิปนี้ขึ้นมาแทนนะครับ แล้วก็ คลิป ก่อนหน้านั้นมันก็คือคลิปที่ผมจะมาบอกทุกคนว่าผมจะไม่เอาตัวอย่างคลิปลงไว้ท้ายคลิปแล้ว เพราะว่า บางทีคุณภาพคลิปมันไม่ถึงนะครับ หรือว่าเอ่อคลิปก่อนหน้าอาจจะมีลิขสิทธิ์ ผมเคยโดนลิขสิทธิ์เข้าอยู่สองคลิปนะครับ แล้วก็ไม่ได้ลง แต่ว่าตอนนั้นผม ผมแก้ได้ก็คือโดยการลบคลิปออกแล้วก็เปลี่ยนตัวอย่างนะ แต่ว่าตอนนี้ผมทำมาเยอะแล้ว เลยถ้าเกิดสมมุตินะ คลิปก่อนหน้านั้นอะมันติดลิขสิทธิ์หรือว่า ติด โทษแบนอะไรต่างๆ ก็ อาจจะ อาจจะแบบต้องแก้หลายๆคลิปอะเออเวลาผมก็ไม่ค่อยมีด้วยนะทุกคนคือแบบทั้งเรียนพิเศษคือตั้งแต่เช้าอะคือผมตื่นตีห้ายี่สิบแล้วผมก็อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันไปโรงเรียนถึงโรงเรียนประมาณหกโมงครึ่งแล้วผมก็ ทำความสะอาดห้องบ้าง ห้องเรียนอะแล้วก็ ใช้เวลาอ่านหนังสือนะครับ ช่วงเช้า ไม่ได้เรียกว่าอ่านก็ มาก พอตัวหรอกแต่ว่า ใช้คำว่า เราทำไปก่อน เหมือนเราอ่านเนื้อหาไปก่อนที่อาจารย์จะสอนเพื่อความเข้าใจของเรานะครับ ก็ หลังเลิกเรียนเราก็ ไปเรียนพิเศษช่วงประมาณสี่โมงครึ่งถึงหกโมงนะครับเกือบทุกวันแล้วก็มีเรียนเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ ก็เราเราขอพูดนอกเรื่องนิดนึงนะครับครูก็ชวนครูวันนี้ครูโทรมาชวนไปแข่งคณิตศาสตร์นะครับ ก็พอผมก็อยากแข่งเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นปีสุดท้ายแล้วตั้งแต่โควิดมาผมไม่ได้แข่งเลย เป้าหมายหลักของผมคือ ที่เข้ามาแก่นนครอะ เป้าหมายหลักคือ ต้องการเป็นแชมป์ของม.ปลายนะครับมันก็ปีสุดท้ายแล้วอะ ไม่รู้ว่าผมจะได้แข่งหรือเปล่า ถ้าแข่ง ผมก็จะทำมันให้เต็มที่นะครับ เพื่อ เป้าหมาย ชีวิตของผมคือ ผมสามารถเป็นแชมป์ม.ต้นได้แล้ว เหลือแค่แชมป์ม.ปลายที่ผมยังไม่สามารถทำมันได้เพราะว่าไม่มีโอกาสได้แข่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ เราก็ จะมาแจ้งเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อพวกแบบไม่มีเวลาทำหรือว่า เกี่ยวกับ เอ่อวิดีโอช่วงท้ายคลิปนะครับแบบตัวอย่างตอนต่อไปอาจจะไม่มีแล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากครับที่คอย support ครับตอนนี้เราก็ เดินทางมาถึงประมาณห้าสิบ sub แล้วนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับเราก็จะพยายามพัฒนาคอนเทนต์นะเดี๋ยวเราถ้าได้ไปแข่งคณิตศาสตร์ เป็นของสมาคม กับโรงเรียนเก่าเดี๋ยวผมจะมาทำ vlog ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย